ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเลสาบคาราคูเลอร์แล้วนะครับ ทะเลสาบคาราคูเลอร์ในมณฑลซินเจียงใต้นะครับ เป็นทะเลสาบ ที่กว้างใหญ่ แห่งหนึ่ง เป็นที่ยอดนิยมมาของนักท่องเที่ยวนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้ มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ ออกเป็นน้ำสีดำๆนะครับ ไม่ได้เป็นน้ำสีเขียวเทอร์คอสหรือสีเขียวมรกต หรือสีน้ำเงิน สังเกตให้ดีนะเป็นสี ดำ มีจามรีให้ขี่ด้วยนะครับ ถ้าเดินลงไปสะพานข้างล่าง ก็มีจามรีให้ขี่ด้วย ลักษณะยังมีเรือนะครับ มีเรือด้วย ข้างหลังทะเลสาบก็เป็นภูเขา ที่เป็นหิมะปกคลุมอยู่นะครับท่านผู้ชม ทะเลสาบสีดำ คนจะลงใกล้ชิดก็ต้องลงไปสะพานข้างล่าง ซึ่งจะต้องเสียค่า เข้านะครับ ค่าเดินสะพานไม้ข้างล่างนี้เสียเงินนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยคือทะเลสาบสีดำ คาราคูเลอร์ เป็นที่เที่ยว จุดที่ 3 ของวันนี้ที่ 16 พฤษภาคม ในการมาเยือน ซินเจียงใต้ของเรานะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็นทะเลสาบซินเจียงใต้ ลม พัดเอื่อยๆวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าที่ควรนะครับ ก็มีคนขี่จามรีกัน มีอูฐด้วยครับ นะครับ ทะเลสาบสงบนิ่ง เงียบดี แต่คนเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเพราะไอหินที่เป็นสัญลักษณ์ที่นี่ คนมาเข้าคิวถ่ายรูปกัน เยอะเหลือเกิน นะโอเค เราเห็น มุมกว้างของ พื้นที่ก่อนถึงทะเลสาบนะครับ วันนี้แดดดีนะครับไม่มีฝน แดดดีอากาศไม่หนาว เย็นเย็นเอื่อยๆ ให้ท่านดูบรรยากาศรอบๆก่อนที่มาถึงทะเลสาบ ผู้คนมหาศาลนะครับมหาชนหลั่งไหลกันมา เนี่ยคนจีนก็ เข้าคิวกันถ่ายรูปไอ้หินก้อนเนี่ยนะ เนี่ย ที่เขียนว่าชื่อทะเลสาบคาราคูเลอร์ เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปของเขานะครับ น้ำกับฟ้าสวยนะครับตัดกัน สีน้ำทะเล มองกันชัดๆเลย นะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถทัวร์เพื่อเดินทางเข้าคัสการ์ในเย็นวันนี้ เนี่ยก็ขี่รถขี่ไอ้ จามรีกันนะฮะเนี่ย ค่าขี่30 เหรียญนะครับ นะครับ อูฐก็มีนะอูฐอันนี้อูฐ ทะเลสาบคาราคูเลอร์นะครับของวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 พร้อมกับเทือกเขา ที่เห็นหิมะปกคลุมอยู่ข้างบนนะครับ มองเห็นลงมาทะเลสาบแห่งนี้นะครับ โอเคนะครับ จะจากกันด้วย รูปตอนนี้นะครับ